ครับสวัสดีครับอยู่กับผมพ่อ
Look
เล่นเกมครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับในการเขาเรียกว่ามาแนะนำ
รีวิวเกม
มันไม่ใช่รีวิวนะ
อ่ามันคือแนะนำ
เออมันคือแนะนำมือใหม่นะสำหรับที่เล่นเกม Days Gone นะเพราะว่าหลายท่านอาจจะแบบว่าเพิ่งซื้อ Ps4 มาเพราะตอนนี้ Ps5 กำลังจะออกมาใหม่ครับท่านที่แบบว่า
ใช่ พี เอสโฟร์ ก็เลยราคาลงอย่างแรง
ถูกต้องงบน้อยหน่อยก็เลยเพิ่งเล่น Ps4 เพราะฉะนั้นผมก็เลยหยิบยกเกมนี้มาเลยนะครับถือว่าเป็นเกมยอดเยี่ยมอยู่นะ Days Gone นะครับเนื้อเรื่องก็ประมาณว่า คนเนี้ยอ่าคุณเดคอนเนี่ยเขาก็ต้องแบบไปตามหาความจริงเอาเท่านี้ก็พอเพราะเราจะไม่ spoil ไม่อะไรเลยอันนั้นเดี๋ยวเป็นอีกส่วนหนึ่งของการรีวิวแล้วกันนะอันนี้ก็คือมาดูพื้นฐานการเล่นครับพื้นฐานการเล่นก็คือแผนที่นะครับมันจะมีทั้งหมด เอผมเริ่มจำไม่ได้นะเพราะว่าผมเล่นเกมนี้ไปจบไปพักนึงแล้ว
แต่รู้สึกเราน่าจะไม่เอามาอัดลงแน่ เพราะดูถ้าถ้าอัดลงน่าจะยี่สิบสามสิบ part เลยแหละ
อืมอ่ะแผนที่เกมนี้นะครับ โดยเขาจะแบ่งเป็นทั้งหมดสาม สามค่ายด้วยกันอ่ะโดยค่ายแรกเป็นค่ายคอปแลนด์อันนี้คือค่ายแรกครับค่ายที่สองนะครับ เป็นค่ายรู้สึกจะชื่อฮอสปริงอยู่แถวนี้ครับอ่านี่คือค่ายที่สอง ค่ายฮอสปริงเห็นไหม อ่าค่ายนี้คือฮอสปริงและข้างล่างนะครับ จะเป็นค่ายอ่า ของ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะชื่ออะไรลืมแล้วอ่าวิสาดแลนด์วิสาดแลนด์นี่รู้สึกหัวหน้าค่ายคือไมค์ไอรอนไมค์โอเคตอนนี้เราสามารถ
วิสาดแลนด์
fast travel ได้นะครับโดยการกดสี่เหลี่ยม อ่ามันก็จะ fast travel ได้ ประมาณนั้นละกันเพราะฉะนั้นการเดินทางถ้าเกิดค่ายไหนที่เราเคยไปแล้วหรือส่วนไหนที่มันอันเนี้ยเราก็สามารถ fast travel ได้ โอเค get นะครับต่อมามาดูเรื่องสกิลครับสกิล สกิลอันนี้มันจะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันสกิล โดยอ่าสกิลมีสามส่วนมี ใช้มีด อ่าเป็น melee
ใช้ปืน
ใช้ปืนแล้วก็การเอาชีวิตรอดอ่าฮะแน่นอนครับใช้มีดเราจะต้อง up ทั้งหมดให้เป็นติ๊กถูกสองอันนะอ่าพอเป็นติ๊กถูกสองอันมันจะกระเถิบเป็นเลเวลสองเลเวลสองนี่ก็ต้องติ๊กถูกสองอันเหมือนกันมันถึงจะเป็นเลเวลสามให้อ่าฮะ แล้วก็เลเวลสามก็ต้องติ๊กถูกสองอันเหมือนกันนะครับมันก็ถึงจะเป็นเลเวลถัดไปอ่ามันเป็นอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเหมือนกันทุกสกิลเลยเนาะอ่าฮะอ่าต่อมานะครับเป็นสกิลการยิงก็เหมือนเดิมมาแหละครับเราต้องติ๊กถูกสองอันมันถึงจะเปลี่ยนเลเวลไปเรื่อยๆติ๊กถูกอีกสองอันมันก็จะเปลี่ยนเลเวลไปเรื่อยๆอ่าต่อมาตรงนี้เป็นสกิลเอาตัวรอดครับสกิลเอาตัวรอดมันก็จะประมาณแบบว่า feel อย่างเงี้ยเห็นใบไม้ นะครับ ซึ่งมันจะโชว์ใบไม้อ่ะหรือว่าการแบบว่า slow เล็งเป้าแล้วมันจะ slow ทำให้เราแบบว่ายิงศัตรูได้โอเคขึ้นอะไรประมาณนี้อ่าแล้วก็อัพยาอะไรต่างๆอืมประมาณนั้นครับแล้วก็ในส่วนของ
นะ
quest ครับอ่าเข้าไปที่ quest ลูกชาย
สโลก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ่าอ่า
นี่ครับ
สาธิตให้ดู
พอปกติเราเล็งแล้วยิงอย่างนี้ใช่ไหมครับ สมมติเป้าอยู่ตรงนี้นะเรายิงปึ๊ก แล้วสมมุติเรายิงไม่โดนเป้าขยับสมมุตินะสมมุติเราก็กด slow แล้วภาพทุกอย่างก็จะช้าลง
อือฮึ
เราก็จะยิงเห็นไหมครับ
อือฮึ
มันก็จะแบบสะใจกว่าเดิม
อ่าฮะ
เดี๋ยว
มันก็จะทำให้แม่นขึ้นด้วยอ่าส่วนข้างหลังนี้จะเห็นว่ามันมีที่เก็บลูกกระสุนด้วย
อ่ามันคืออะไรเนี่ย
ซึ่งเราต้อง เล่นทำ quest ย่อยอะครับจนแบบว่ามันปลดล็อกไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอความไว้ใจของแต่ละค่ายมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็จะทำให้เราสามารถแต่งรถได้แรงขึ้นสวยขึ้นแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็มีกระเป๋าเก็บอ่ะต่อมาเดี๋ยวให้ลูกชายอธิบายเรื่อง craft อาวุธนะแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่อง quest ต่ออ่ะ
เตี่ยอธิบายไม่เป็น
อ่ะ เรื่อง craft อาวุธโอเคแล้วกดไปที่กรงล้อครับแล้วก็เลื่อนไป อ่าพอเลื่อนไปปุ๊บ
มันจะมีคำว่า craft
อ่ะฮะ
เนี่ยครับเห็นไหมครับ สมมุติเราอยากจะ craft อ่ะ pipe bomb มันก็จะมีคำว่า craft ครับ
อ่าแล้วก็กดแช่ไว้เลย
มันก็จะบอกนะครับขึ้นตรงกลางคำว่า pipe bomb เห็นไหมครับ มันก็จะมาเขียนว่าเรามีอะไรบ้างเช่น small pipe gunpowder box of nail แล้วก็ scrap ครับ อันนี้คือสิ่งที่เรามีในการ craft ได้อย่างเช่นอันที่ craft ไม่ได้ เรา Molotov ครับ เรามีไอ้นี่แล้ว beer bottle แล้วคือขวดเบียร์มี rag ซีแล้วมี rag แล้วก็คือผ้า แต่เราขาดคี เคโรเซนอะไรเนี่ยครับถ้ามันขาดมันจะขึ้นเป็นสีแดงแสดงว่าเราจะ craft ไม่ได้ครับ ระบบ craft เกมนี้ก็จะ craft ได้หลายอย่าง เส้นปืนชิดทุยเช่นไม่ใช่เส้น เช่นปืนสั้นนะครับเราสามารถใส่ปลอกเก็บเสียงได้ อ่ะเดี๋ยว
อือฮึอือฮึ
test แบบไม่ใส่ปลอกให้ดูก่อนเสียงก็จะเป็นอย่างนี้ฟังเลยนะ โอเคครับถ้าใส่ปลอกเสียงจะเป็นอย่างนี้ อ่าได้ยินไหมให้อีกทีหนึ่ง โอเคฮะ
แล้วก็อีตอนที่ผม อีตอนที่ผมเล่นอ่ะผมไม่ค่อยแคร์หรอกนะว่ามันขาดของอะไรผมก็เก็บของมันให้เยอะที่สุดอ่ะแล้วก็มาคอยมา craft คอยมา craft คอยมา craft แล้วก็ไอ้ส่วนที่มันจะ craft ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี้ยมันก็มาจากเราเล่นไปตามเนื้อเรื่องแหละการเล่น mission ย่อย
อ๋อนี่มี repair ด้วยนะครับ
อ่าการเล่น mission ย่อย
สามารถซ่อมไม้ได้
อ่าการ repair ก็เหมือนกันครับมันก็จะดำเนินมาด้วยการที่เราต้องไป up skill ประมาณนี้ครับแต่อันนี้เรามาเรา เรื่อง up อะไรก็ประมาณนี้แหละครับเรื่อง craft ของแล้วก็เก็บของให้เยอะๆนะครับแล้วก็ craft อย่างที่บอกสำหรับพลังชีวิตก็ craft ได้เช่นกันนะโดยเข้าไปตรงเมื่อกี้นี่แหละอ่าที่วงล้ออ่า
ว้าว ท้องฟ้าสวยวงล้อนี่อะครับ
อ่าแล้วก็ไปที่ ไปที่รูปเข็มฉีดยา
ไปที่รูปเข็มฉีดยา
อ่าฮะแล้วก็เลือกทางซ้ายครับที่เป็นเลขห้าอ่าไอ้คำนี้แหละ อ่า
มันจะ craft ได้
bandage อะไรเนี่ยแหละอ่านี่คือคือพลังชีวิต
ส่วนเราสามารถเติมยาได้เลยในนี้นะครับ
อ่าใช่ครับเราสามารถกินยาในนี้ก็ได้กินยาข้างนอกก็ได้
ความดีของเกมนี้คือ
อ่า
สมมติเวลาเราวิ่งอยู่ใช่ไหมครับ แล้วมีซอมบี้เดินตามหลัง ถ้าเรากดปุ่มเปิดของปุ๊บ
อืม
ดูนะครับ จับตาดูดีๆ ภาพมันจะ slow ครับ
อืม
ทำให้เรา พ้นจากการสมมติเลือดเราเหลือศูนย์อย่างเงี้ย แล้วเรากำลังจะโดนซอมบี้ตีตายครับ เราหลบ เราวิ่งหลบมาตรงนี้ปุ๊บ กลิ้งหลบมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ซอมบี้อยู่ตรงนี้นะ สมมติสมมติซอมบี้อยู่ตรงนี้ ให้เรากดปุ่ม craft ครับ มันจะ slow ได้ แล้วเราก็ใช้ของได้เลย
อือฮึ
นี่คือความสะดวกของเกม โอเค
อ่าอ่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียว แล้วก็ส่วนของ quest นะครับ อ่า quest มันก็จะมี quest หลักแล้วก็ quest รองเนาะ
ครับปวดฉี่
อ่า quest จะมีทั้ง quest หลักและ quest รอง ไอ้พวก inventory อันเนี้ยผมไม่เคยเข้ามาเลยนะ ผมพูดตามตรงผมเล่นจนจบเกมแล้วผมไม่เคยเข้ามาเลย เพราะว่าเก็บของให้เยอะที่สุดอะ มันก็ craft ได้หมดอยู่แล้วเราไม่ต้องอะไรเลย อ่านะครับ แล้วก็ quest มันมีเรื่อง quest อ่ะเดี๋ยวผมกลับไปเรื่อง quest ก่อน เดี๋ยวผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะพอดีผมไปเล่นเกมอื่นละ เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเป็นไปได้ เล่นเกมไหนจบใหม่ๆผมจะรีบทำเลย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวลืมพวกเมนู อ่าฮะ อ่า quest ครับ ไอ้พวกนี้เป็น quest ย่อยหมดเลยอะถ้าเกิดว่าเป็น quest หลักอะ quest หลักอะมันจะเป็นสีเหลืองขึ้นครับ และเป็นสัญลักษณ์ อ่า อันนั้นนะคือ quest หลัก มันจะเป็นสีเหลืองขึ้นนะครับ นั่นนะคือ quest หลัก อย่างเช่นอันเนี้ยเนี่ย protect the weak อ่ะ อันนี้ก็เป็น quest ย่อย ไอ้ quest พวกเนี้ยเนี่ย bounty hunter อันนี้ก็เป็น quest ย่อย ไอ้อย่างอันเนี้ยมันจะให้ไปทำลายรังซอมบี้ครับ ไอ้พวกนี้เป็น quest ย่อยหมดเลย quest ย่อยพวกนี้จะทำให้ค่าความไว้ใจของแต่ละค่ายอะเพิ่มขึ้น พอมันเพิ่มขึ้นปุ๊บเราก็จะทำให้เราอะสามารถอัปเกรดอาวุธได้ อัปเกรดมอเตอร์ไซค์ได้อะไรตามที่บอก ส่วน ambush อันนี้นะครับเป็น quest ย่อยก็จริง แต่เราต้อง เข้าไปหา เมื่อเราฆ่าศัตรูตายหมดปุ๊บ เราต้องเข้าไปหาที่ซ่อนมัน แล้วเก็บพิมพ์เขียว พอเราได้พิมพ์เขียวมาปุ๊บ จะทำให้เราอะสามารถ craft melee อันนี้ได้ครับเนี่ย craft ได้หลายแบบว่างั้นเถอะ อ่า จริง ๆ มันมีหลายแบบมากเลยนะครับ อ่า จริงๆตรงนี้มันมีหลายแบบ ซึ่งผมก็เล่นมีหลายแบบแหละครับ อ่าสำหรับการ แนะนำมือใหม่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับ Days Gone นะ ยังไงชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ
และอย่าลืมกด subscribe
ครับผมอ่ะยังไงเจอเจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ